ก่อเหตุอะไรได้สำหรับกลุ่มขบวนการก่อการร้าย นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่มมุสลิม คราวนี้สถานการณ์บานปลายเพราะการแถลงการของเศรษฐาซึ่งเป็นตัวแปรต้นไปโจมตีกลุ่มฮามาส สถานการณ์ตอนนี้จึงเกิดความลุกลามบานปลายใหญ่โตแต่ด้วยพระบารมีกำลังจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วีหก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศในอิสราเอลตอนนี้สถานการณ์กำลังบานปลาย ไปเรื่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆ นะครับตอนนี้ด้วยพระบารมีนะครับกลุ่มฮามาสก็กำลังทำการช่วยเหลือคนไทยที่คงค้างอยู่ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ศึกสองด้านเนทันยาฮูทำลายล้างฮิชบอลนะครับเลบานอนคาด คิดเปิดสงครามนะครับกับอิสราเอล ฮิชบอลจะทำความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงในชีวิต หากเริ่มสงครามกับอิสราเอลจากคำเตือนของนายกรัฐมนตรี เบนจามินเนทันยาฮูท่ามกลางความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ตามแนวชายแดนอิสราเอลแล้วก็ทางฝั่งของเลบานอน นะครับในขณะที่เกิดคู่ปรับอีกคู่หนึ่งอิหร่านนะครับสหรัฐอเมริกาคู่กันไปมานะครับในสงครามอิสราเอลฮามาส ส่วนนายกรัฐมนตรีของยิวกล้าวศึกแลกชีวิตกับนักรบในกาซา รัฐมนตรีของอิหร่านฮะ ออสเซนเตือนอิสราเอลว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางอาจจะลุกลามหลุดจากการควบคุมหากไม่หยุดโจมตีฉนวนกาซา พร้อมกล่าวโทษสหรัฐอเมริกาต่อการมอบแรงสนับสนุนด้าน การทหารแก่อิสราเอล ส่วนอเมริกันก็พาดพิงอิหร่านต่อสถานการณ์ที่อาจบานปลายเช่นกันและประกาศว่าจะใช้ทุกมาตรการป้องกันอิหร่าน และพลเรือนของทางฝั่ง สหรัฐอเมริกาในขณะที่อิสราเอลเปิดศึก หลายด้านเลยทีเดียวนะครับโจมตีทางอากาศไม่หยุดเล่นงานสนามบินของซีเรีย อิสราเอลนะครับเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศใส่สนามบินหลักสองแห่งในเมืองซีเรียจนปิดทำการชั่วคราวและ เที่ยวบินต่างๆต้องเปลี่ยนเส้นทางไปยัง ลาตาเคียนแทนนะครับตามรายงานของสื่อมวลชนของรัฐอ้างอิงแหล่งข่าวจากทหาร เหตุล่าสุดของปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลที่เล็งเป้าหมายท่าอากาศยาน ต่างๆของซีเรีย ครั้งแล้วครั้งเล่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่มีการระดมพันธมิตรสหรัฐอเมริกา นะครับโดยเฉพาะโจไบเดนก็มีการต่อสายเหล่ามหาอำนาจตะวันตก กล้าวหนุนสิทธิป้องกันตนเองของอิสราเอล ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาพูดคุยหารือกับบรรดาผู้นำ มหาอำนาจตะวันตก เกี่ยวกับสงครามอิสราเอลและฮามาสจากการเปิดเผยของทำเนียบขาวเน้นย้ำจุดยืนสนับสนุนสิทธิในการป้องกันตนเองของอิสราเอล ในขณะที่อิสราเอลยกระดับโจมตีถล่มฉนวนกาซาอย่างหนักหน่วงนะครับตอบโต้กรณีที่พวก นักรบปาเลสไตน์ฮามาสบุกเข้าทำการโจมตี ไปลาดตระเวนสังหารผู้คนในอิสราเอลเมื่อช่วงเจ็ดตุลาคมในขณะที่จีนสั่งสอบฟ็อกคอม ปมภาษีนะครับที่ดินไม่ถึงสามเดือนก่อนที่ไต้หวัน เลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ บริษัทฟ็อกคอนผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยักษ์ใหญ่ของไต้หวัน และซัพพลายเออร์รายใหญ่ที่สุดของ Apple กำลังถูกรัฐบาลจีนทำการสอบนะครับฐานต้องสงสัยว่าละเมิดกฎหมายเรื่องของภาษี และใช้ที่ดินของโรงงานต่างๆในจีน ขณะที่แหล่งข่าวชี้ว่าการเคลื่อนไหวของปักกิ่งน่าจะมีแรงจูงใจทางการเมือง เกี่ยวเนื่องมาจากไต้หวันมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปีหน้านะครับ หนังสือพิมพ์ Global Times ของจีน <coughs> หนังสือพิมพ์ Global Times ของจีนรายงานว่าทางการจีนกำลังทำการตรวจสอบ โรงงานฟ็อกคอนที่มณฑลกวางตุ้ง และมณฑลเจียงซูนะครับรวมถึงเจ้าที่ทำการตรวจสอบที่ดินของบริษัทแห่งนี้ในมณฑลหูหนานและมณฑลหูเป่ยด้วย นะครับ ผู้นำเมืองเบียร์ ได้มีการประกาศลั่นนะครับกระแส เกลียดชาวเซมิติกเป็นเรื่องรับไม่ได้ ชี้เยอรมันเมียที่ต้องปกป้องยิว เยอรมนีนะครับ นับหมื่นคนออกมาเดินขบวนสนับสนุนอิสราเอลที่กรุงเบอร์ลินขณะที่นายกรัฐมนตรีโอลาฟซอลนะครับประกาศกวาดล้างกระแสต่อต้าน ชาวเซมิติก หรือกระแสต่อต้านชาวยิวที่กลับมาทวีความรุนแรงอีกครั้งในเมืองเบียร์ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา ในขณะที่ใกล้ปลดแอกจากสหรัฐอเมริกานะครับมอสโกเผยการค้า รัสเซียจีนนะครับลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐอย่างสมบูรณ์ สัดส่วนในการชำระหนี้ด้วยเงินสกุลหยวนและรูเบิลนะครับใน การค้าต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาขอไปฮะของรัสเซียพุ่งแตะระดับเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขณะที่มอสโกกำลังปลีกตัวออกห่างจากสกุลเงินตะวันตกทั้งหลายอย่างรวดเร็ว จากการเปิดเผยของรัฐมนตรีพัฒนาเศรษฐกิจของรัสเซีย เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เตือนพลเมืองนะครับงดเดินทางไปยังอิรัก หลังบุคลากรแล้วก็ทหารสหรัฐอเมริกาตกเป็นเป้าหมายโจมตี พิษสงครามยิวกับฮามาส กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาออกคำเตือนพลเมืองงดเดินทางไปอิรัก หลังทหารและเจ้าที่อเมริกันในภูมิภาคตกเป็นเป้าหมายโจมตีบ่อยขึ้นจากผลกระทบจากสงครามอิสราเอลและก็ฮามาส คำเตือนการเดินทางระบุให้พลเมืองของสหรัฐอเมริกางดการเดินทางไปอิรัก สืบเนื่องมาจากความเสี่ยงที่ต้องเผชิญเหตุก่อการร้ายการลักพาตัวความขัดแย้งทางอาวุธ สถานการณ์ความไม่สงบรวมถึงศักยภาพอันเป็นการจำกัดของคณะทูตที่อิรัก ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพลเรือนของสหรัฐอเมริกา นะครับก่อนหน้านี้กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาได้สั่งอพยพสมาชิกและครอบครัวเจ้าที่ซึ่งไม่ติดภารกิจเร่งด่วนออกจากสถานทูตสหรัฐประจำกรุงแบกแดด และสถานกงสุลสหรัฐอเมริกาที่เมืองออเบิล เนื่องจากระดับภัยคุกคามเพิ่มขึ้นต่อเจ้าที่และผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกากองกำลังสหรัฐอเมริกาที่ปฏิบัติอยู่ในอิรักนะครับ และซีเรียตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีหนักขึ้นตั้งแต่การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซาได้มีการปะทุขึ้น นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วสหรัฐอเมริกา เครื่องบินของสหรัฐอเมริกาลำหนึ่งได้ยิงทำลายโดรนกว่า สิบสอง ลำและอาวุธร่อน สี่ ลูกที่ถูกยิงมาจากกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนที่มีอิหร่านหนุนหลังอยู่นะครับในขณะที่ศาลอิรักมีการจำคุก ลูกสาวซัดดัมฮุเซนโทษฐานโปรโมทพรรคบัส ศาล ประจำกรุงแบกแดดนะครับจำคุกบุตรสาว ของอดีตประธานาธิบดีซัดดัมฮุเซนเป็นเวลา เจ็ด ปี ในความผิดฐานโปรโมทพรรคบัสซึ่งปัจจุบันเป็นองค์กรนอกกฎหมาย ในอิรัก ในขณะที่เปิดภาพนะครับ ยู เอส เอส Kearney นะครับยิงมิสไซล์ มิก หกสิบหก เอ็ม สู้กบฏฮูตีนะฮะนาน เก้า ชั่วโมง กลางทะเลแดงในขณะที่ซูเน็กและมากรองจับตากาตาร์ ขอให้การช่วยเหลือนะฮะเงื้อให้ผ่านเงื้อมือของกลุ่มฮามาส สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า เรือพิฆาตมิสไซล์นะฮะนำวิถีของสหรัฐอเมริการะหว่างเดินทางไปถึงอิสราเอลยิงมิสไซล์นะครับลิม หกสิบหก เอ็ม สู้มิสไซล์ร่อนและโดรนของกบฏฮูตีทางตอนเหนือของทะเลแดงนานถึงเก้าชั่วโมงขณะที่ มีรายงานว่าเบื้องหลังสองแม่ลูกอเมริกันที่ถูกปล่อยมาโดยกลุ่มนะฮะที่อยู่เบื้องหลังมีกาตาร์เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ในเรื่องของความสำเร็จในครั้งนี้
เรายืนยันนะครับว่า ถึงแม้ว่าข่าวเรื่องการถล่มจะเบาบางลงไปแต่ว่าจริงๆแล้วความเข้มของสงครามไม่ได้ลดลงไปเลย แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นและอาจจะขยายวงไป อีกบางประเทศใกล้ๆเคียงด้วย ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับเป็นอะไรที่ที่เราที่เรามั่นใจว่าคงคงจะเลวร้ายลงไปนะครับนี่ขนาดเรียกว่ายังไม่มี เรื่องของการปฏิบัติการภาคพื้นดินเลยซึ่งมีข่าวมาว่าจะมีการปฏิบัติการภาคพื้นดินในอีก สองสาม วันนี้ ตรงนี้ก็อยากจะขอเตือนพี่น้องว่ากลับมาเถอะครับ ถ้าเกิดญาติพี่น้องอยู่ที่นี่ก็ขอให้บอกเถอะ บอกไปที่ญาติพี่น้องที่ทำงานอยู่ที่นั่นแรงงานว่ากลับมาเถอะถ้ากลับมาขอให้กลับมาเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังกลับได้อยู่ถ้าเกิดมีการปฏิบัติการภาคพื้นดินเกิดขึ้นแล้ว การกลับเข้ามาก็จะลำบาก เรื่องของการเดินทางเข้ามาสู่ศูนย์อพยพแล้วก็เพื่อที่จะไปสนามบินก็จะลำบากขึ้นอีก นะครับอันนี้รัฐบาลเห็นตรงกันนะครับว่าต้องเป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้อง
ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ตอนนี้บานปลาย ไปกบฏฮูตีไปฮามาสใครไปฮิชบลเลาะไปอิหร่านไปซีเรีย นะครับไปเลบานอนนะฮะสถานการณ์สงครามในซีเรีย ก็กลับปะทุขึ้นมาอีก นะครับอิสราเอลนะครับประกาศสงครามกับทางฝั่งของซีเรีย นะฮะที่ผมรายงานไปเมื่อวานใช้เครื่องบิน เข้าทำการทิ้งระเบิดในสนามบินของซีเรีย สถานการณ์จนถึงขณะนี้ตะวันออกกลางกำลังบานปลายอย่างต่อเนื่องและสหรัฐอเมริกา สนับสนุนนะครับให้มีการทำสงคราม อ้างว่าอิสราเอลมีสิทธิ์ที่จะทำการป้องกันตนเอง เศรษฐาทวีสินนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพิ่งมารู้ตัวนะครับว่าสถานการณ์เหตุการณ์กำลังบานปลายและมาพูดถึงนายจ้างในอิสราเอลที่ไม่ยอมให้คนไทยเดินทางกลับมาแล้วอ้างค่าจ้างที่เพิ่มเพิ่มสูงขึ้น นะฮะในอิสราเอลเนี่ยนะนายจ้างก็จะใช้วิธีการจ้างคนไทยเนี่ยนะฮะ ไปรุก ไปทำเกษตรกรรม ในพื้นที่ฉนวนกาซาหรือกลุ่มฮามาสนะครับก็รุกพื้นที่ไปเรื่อยโดยใช้แรงงานไทยโดยให้ผลค่าตอบแทนสูงโดยฝ่ายตัวเองนะไม่ยอมเสี่ยงนะฮะทำให้คนไทย จวนมากไม่รู้ว่าตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองเป็นที่มาของฮามาสทำการจับกุมตัว นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจกลุ่มมุสลิมในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชีอะหรือซุนีเนี่ยเขาก็บอกว่าได้รับการอ ขอความช่วยเหลือ นะครับให้มีการประสาน กับกลุ่มฮามาสซึ่งอ้างว่าเป็น การขอของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขามีการแจ้งข้อมูลว่าเขาได้มีการประสานไปถือว่าเป็นพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทำการแก้ไขปัญหา เรื่องนี้ซึ่งการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เป็นทางออกที่ผมเรียนว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุด นะครับการที่เศรษฐาไปเจรจา กับทางซาอุดิอาระเบียเพียงอย่างเดียวแก้ไขปัญหาไม่ได้และผมบอกในสงครามจะบานปลายเห็นไหมฮะไปซีเรียไปอัฟกานิสถานไปอิหร่าน ไปเลบานอนนะฮะสหรัฐอเมริกาข้ามมารัสเซียข้ามจีน บานไปทั่วมุสลิมมีทั่วโลกนะครับการออกแถลงการที่ผิดพลาดของเศรษฐาทวีสินเนี่ย นะฮะก็เลยส่งผลทำให้ประเทศไทย กลายเป็นคู่กรณีนะฮะแต่โชคดีนะ คนไทยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะได้มีการขอพระบารมี ท่านก็ขอให้มีการเจรจากับ กลุ่มฮามาสซึ่งการเจรจาก็เป็นผลไปด้วยดีนะเป็นผลไปด้วยดีแต่อย่างไรก็ตามนะฮะ กลุ่มนายจ้างไม่ยอมให้กลับนะฮะเพราะว่าอิสราเอลต้องการใช้คนไทยไปรุกพื้นที่ ของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซานะว่าง่ายๆนะครับหรือฝั่งของคนยิว ก็เลยทำให้ตอนนี้ทุกอย่างก็ บานปลายไปมากกว่าเดิมคนไทยส่วนใหญ่กำลังทยอยกลับมานะครับ ในขณะที่ บางส่วนก็อยากจะได้เงินได้เงินเยอะก็อยากอยู่เสี่ยงก็พร้อมจะอยู่นะฮะบางคนที่ไปฝึกงานก็ไม่อยากกลับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะไกลมีญาติพี่น้องบอกก็เลยนะ สถานการณ์ตอนนี้ไม่จบแค่นี้ จะบานปลายไปเรื่อยๆ และจะบานปลายหนักเรื่อยๆและผมเรียนย้ำนะครับและผมเรียนมาโดยตลอดนะบอกว่ามันจะบานปลายบอกว่าจะเดือดร้อนประเทศไทยสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีวางระเบิดถึงยี่สิบห้าจุด มีการปล้นร้านทองโชคดี ทหารไทยโดยเฉพาะกองทัพภาคที่สี่มีการเตรียมพร้อม อย่างเต็มรูปแบบ นะครับทำให้ไม่สามารถที่จะก่อเหตุอะไรได้สำหรับกลุ่มขบวนการก่อการร้าย นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่มมุสลิม คราวนี้สถานการณ์บานปลายเพราะการแถลงการของเศรษฐาซึ่งเป็นตัวแปรต้นไปโจมตีกลุ่มฮามาส สถานการณ์ตอนนี้จึงเกิดความลุกลามบานปลายใหญ่โตแต่ด้วยพระบารมีกำลังจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาล เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาล เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคา ม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ